มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิกกี้ภรรยาของเวียร์เผยโมเมนต์น่ารัก ลูกสาวน้องวิรินล่าสุดพูดเก่งมากเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะสำหรับครอบครัวของเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็คุณแม่วิกกี้พีมนยา ที่ตอนนี้นะคะเห่อลูกสาวน้องวิรินอย่างมากเลยค่ะ และน้องวิรินตอนนี้ก็กำลังน่ารักน่าชังเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนคลับ จากคุณพ่อสู่ลูกสาวเรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ คุณแม่วิกกี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอคู่กับลูกสาวกำลังสอนภาษาจีนลงบนอินสตาแกรม จะเห็นได้ว่าน้องวิรินตอนนี้เริ่มที่จะคุยเก่ง แถมไหว้สวยโชว์กล้องอีกด้วยนะคะ พร้อมข้อความระบุว่าเมื่อมีนักเรียนจิ๋วอยากไปดูหนังค่ะ ทุจ้า วิกกี้ภรรยาของเวียร์เผยโมเมนต์น่ารักของลูกสาวน้องวิรินล่าสุดพูดเก่งมากๆค่ะ และท่ามกลางของแฟนคลับนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิเช่น บอกว่าคุณแม่เสียงน่าฟังมากค่ะ น่ารักทั้งสองเลยค่ะ แม่ลูก วิรินอยากจะพูดตามหม่ามี้แล้ว โอ้ยเอ็นดู เหล่าซือสวยทั้งหน้าทั้งเสียงเลยค่ะ น่ารักค่ะ ดูไปยิ้มไปมีความสุขตลอดกับครอบครัวตัว เป็นต้นค่ะ วิกกี้ภรรยาของเวียร์นะคะ เผยโมเมนต์น่ารักของลูกสาวน้องวิรินล่าสุดพูดเก่งมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ